แต่งตัวพี่น้องผัวข่อยแหม
Come here.
มืด ทุ่มกว่าละลากข่อยออกไป <laughs> สิลากข่อยออกไปมอเตอร์ไซค์ เพิ่นเห็นก็ได้ โอ้ โอ้ โอ้ย What the hell was that?
Keep you warm.
เออ เห็นก็ได้เครื่องใหม่มา ลากข่อยออกไปบัดนี้ มันละหนาวเด้นี่มันมันบ่หนาวเด้นี่พี่น้องเอ้ย มึงนะ เอาแต่งตัวค่ะ แต่งตัวว่าสัตว์ นี่ จีนข่อย มาได้มาหมู่บ้านนี่ โอ้ยจะมันอีหยังดอก อุยุอะยะ พูดอะ ไป ไปซิ่ง เขาพาไป เขาพาไปซิ่ง เขาพาไปซิ่ง โอ้ย ขอยละอก อันนี้เสือ อันนี้เสือพี่น้องมึงเนี่ย อืม อืม เสือไหม พูดนะ โอ้ย คนไม่สวยต้องใส่พิงค์ไว้ก่อน เขาว่า หน้าตาไม่ดี ต้องให้มีแนวหลอกตา <laughs> แต่งตัว โอ้ เขาก็หันใจบ่ได้พี่น้อง มันบ่แม่นธรรมดาเด้นี่ มันหันใจบ่ได้ ใส่จีน รองเท้าค่ะ รองเท้า ไป สิพาเมียไปหยังวะติ ขอยก็เงิดเงิดทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องค่ะ ทุ่มหนึ่งแล้ว ทุ่มหนึ่งแล้ว ทุ่มกว่า <laughs> เตย แต่งแต่ละแรงแต่ละแรงแต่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 ง เอา มันคือบ่ได้วะนี่ มันคือเป็นจั่งซี้ ฮะ ซิปตอนล่องอยู่มันคือบ่เป็นจั่งซี้ <laughs> พี่น้อง ซิปคือแตกจั่งซี้ อ้วนเด้นี่เนาะ โอ้ย เขาเจ้าเฮ็ดหยังกัน <laughs> อาเจ้าเฮ็ดหยังกันพี่น้อง <laughs> โอ้ย มือใหม่ มือใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ มือใหม่ มือใหม่หัดใส่ พูดแล้ว ไป สุดท้ายและท้าย นี่ There you go. Take a pic, honey. Turn this off. Turn that off. Turn.